คำว่าใหญ่ไม่ได้หมายความว่าต้องเสียเงินเยอะนะหรือเป็นก้อนใหญ่ๆ
มันอยู่ที่ใจ
ใช่แต่ว่าไอ้สิ่งนั้นมันต้องประทับอยู่ในใจแบบ
อืม
พูดถึงปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยพูดถึงปุ๊บเนี่ยนึกถึงสีทองอารามของพระพุทธรูปทันทีเลยอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันนึกออกแต่ถ้าทุกวันนี้ทำมันอาจจะก็เฉยๆไง
อืม
มันต้องดูที่ว่าทำอะไรที่มันเป็นกุศลมากๆเช่น เฮ้ยฉันเคยไปร่วมบุญกฐิน30ปีวัดหวานน้ำพุ
วัดป่านพุ
อืม
นึกออกปะ
งานใหญ่มาก
โอ้โหงานใหญ่มาก
คนเยอะมาก
คนด้วยเงินร่วมบุญ40กว่าล้าน
อืม
เออ
จำได้ไหม
จำได้
จำได้
จำได้พอจำได้ว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งสิ่งนี้ เฮ้ยฉันเคยไปไถ่ชีวิตโคกระบือมา
อืม
โอ้ได้เป็น100ตัวเลยอ่ะ
140กว่าตัว
แล้วไปเห็นไปเจอแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยโอ้มันจำได้มันประทับเข้าไปในใจอ่ะ นี่อันนี้บุญใหญ่
อืม
ทั้งที่จริงๆตอนนั้นอาจจะทำบุญดอกจัน49433ไป15บาทเพราะนั้นเราอาจจะทำแค่15บาทแต่มันประทับอยู่ในใจมากๆเลยอย่างนี้ก็
มันเกี่ยวกับใจ
work อันที่2คือการทำเป็นอาจินกรรม
อืม
ก็คือทำกรรมเป็นอาจินคือเป็น
อาจินกรรม
routine ทำเรื่อยๆสม่ำเสมอจนมันเป็นเรื่องปกติของชีวิต
อืม
ไม่ทำแล้วคันไม้คันมือ
อืม
เงี้ยเนาะคือคนมันทำอะไรดีๆอ่ะมันก็จะทำดีเป็นปกติไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม ค่ะ
การที่จะทำอะไรไม่ดีทำชั่วมันจะรู้สึกมันทำไม่ได้อ่ะมันไม่ปกติ คนชั่วก็เหมือนกันมันก็ทำชั่วเป็นปกติ
อืม
มันจะทำดีๆมันก็ตะขิดตะขวงใจอ่ะ งั้นดีที่สุดเราอาจจะไม่มีโอกาสหรือมีโอกาสน้อยมากในทั้งชีวิตในการที่จะไปทำบุญใหญ่ๆให้มันประจักษ์กับตาเราอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องรอ ทำให้เป็นอาจิน
อืม
ทำให้มันเป็นรูทีนเรื่อยๆเรื่อยๆในชีวิตเรื่อยๆมันสะสมใช่ไหมเหมือนที่บอกว่าที่พูดอยู่ตลอดว่าเวลาเราทำดีมาทั้งชีวิตเวลาจะตายจะให้คิดเรื่องชั่วๆมันก็คิดไม่ออก
อืม
เพราะมันทำดีมาทั้งชีวิต ความดีมันก็ผุดขึ้นมาเลยถ้าทำชั่วทั้งชีวิตตอนจะตายให้สวดชินบัญชรให้สวดพาหุงให้ถวายสังฆทาน9วัดทำผ้าไตร แล้วบอกให้คิดแต่เรื่องดีๆที่ทำตอนนี้มันก็คิดไม่ออกเพราะรูทีนมันไม่ใช่แล้วสำคัญกว่าการที่ทำบุญใหญ่ๆก็คือทำยังไงให้มันเป็นอาจิน ทำให้มันเป็นปกติ เรื่อยๆเรื่อยๆจิตมันก็จะเป็นกุศลจิตตลอดเวลาตลอดเวลาเกื้อกูลกับเราตลอดเวลา